สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีแฟนคลับทุกคนค่ะ วันนี้วันที่ สิบแปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สาวดำโดนฝนเมื่อวันหวยออก เปียกทั้งตัวเปียกหมดเลยค่ะ แล้วทีนี้ก็เป็นเป็นไข้อยู่แล้ว ก็หนาวสั่นแล้วไม่ได้อาบน้ำ อาบไม่ได้นะคะ สั่น ทีนี้ก็เลยเป็น อ่า เลยไม่ได้มาลง ช่องแจ้งข่าวให้ เอฟ ซี อันเป็นที่รักยิ่งได้ทราบกัน ค่ะ เราก็มาดูกันว่าแนวทาง ของสำนักไหนเข้าบ้างนะคะ จากช่องสาวดำพารวย อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากช่องเย็นจิตพารวยด้วยนะคะ ต่อไปท่านต้องไปดูช่องนั้นแล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจที่ให้ค่ะ ช่วยเข้าไปเป็นกำลังแรงใจช่องเย็นจิตพารวยให้เย็นจิตด้วยนะคะ ช่องใหม่นะคะ เป็นช่องใหม่และจะเป็นช่องเดียวเท่านั้นต่อจากนี้ไปนะคะ สำหรับแนวทางค่ะ อันนี้ก็คงจะรอไปไม่ไหวแล้วค่ะ เก้าเดือนนะคะ อ่า นี่ก็คือ สูตรเด่น เก้าศูนย์ เก้าศูนย์สองหก ก็เข้าเต็มๆที่สองหกนะคะ เรามาดูกันรัวๆเลยค่ะว่าใครเข้าบ้าง อ่า นะคะ อ่า แล้วก็ได้ดูแล้วก็แคปไว้ดูด้วยว่า ตรงกับที่ท่านดูไหมนะคะ นะคะ แม่ย่าเขียวอ่อนเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ แม่ย่าเขียวอ่อนปู่ย่าสวนธรรมมาแรงนะคะ สามงวดติด นะคะ แม่ย่าเขียวอ่อนเข้าทั้งทั้งสามเจ็ดตรงๆล่าง แล้วก็เข้าหกสองตรงๆบนนะคะ แม่ย่าเขียวอ่อนปู่ย่าสวนธรรมค่ะ มาเลยค่ะ ปู่ย่าสวนธรรมปู่พ่อปู่ศรีสุโธค่ะ เข้าที่ เจ็ดสามนะคะ เข้าตัวกลับนะคะ พ่อปู่ศรีสุโธนะคะ ปู่ย่าสวนธรรมเราเข้าเต็มๆนะคะ อ่ะ ก็ดูนะคะว่า สำนักไหนเข้าบ้าง อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเย็นจิตพารวยค่ะ ต่อไปไม่มีช่อง อื่นแล้วนะคะ มีช่องเย็นจิตพารวยช่องเดียวเท่านั้น นะคะ ที่ เอฟ ซี จะติดตามแนวทางได้นะคะ แนวทางอ่า แบบนี้นะคะอ่าปู่เจ๊กเข้าตรงๆค่ะ ปู่เจ๊กเข้าตรงๆสามเจ็ดนะคะ อ่าปู่ย่าสวนธรรมค่ะ แล้วมาอีกค่ะ มาปู่ย่าสวนธรรม นะคะ โอ้ยใครปู่ย่าสวนธรรมปู่นาโคเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ ปู่นาโคค่ะ ปู่นาโคเข้าที่หกสองตรงๆและเข้าที่เจ็ดสามตัวกลับนะคะเลขออกล่าง สามเจ็ดนะคะอ๋อท่านให้มาเจ็ด สามนะคะมา ทีนี้มาเลยค่ะแม่ย่าไพลีเข้าเจ็ดสามล่างนะคะ ปู่ย่าสวนธรรมเข้าเต็มๆนะคะ อ่าเข้าแทบจะหมดทุกท่านเลยนะคะเนี่ย มาแม่ย่าบางบทแม่ย่าบางบทเข้าที่เจ็ดสามล่างนะคะ ตรงๆค่ะ นะคะ อ่าไม่ขอโทษไม่ใช่ตรงๆค่ะเข้าเข้าตัวกลับนะเจ็ดสาม แม่แม่ร่างปู่อุดมนะคะซึ่งท่านเมตตาส่งมาให้ในไลน์ของท่าน ละมีไลน์กันกับร่างแม่ย่าเออขอโทษมีมีไลน์กันกับร่าง อ่าแม่ร่าง ปู่อุดมค่ะ นี่นะคะ ก็เข้าที่สองหกค่ะ เข้าที่สองหกนะคะแล้วก็ตอนนี้ท่านก็กำลังอยากจะได้ หินคุกนะคะที่จะไปเทถนนเพราะว่า ทางเข้าไปหา ตำหนักของ แม่ล่างปู่อุดมก็ลำบากนะคะเดี๋ยวเย็นจิตได้งวดใหม่มาเดี๋ยวจะลงให้เลยค่ะ ช่วยกันเนาะสร้าง วัดสร้างวาอารามสร้างบุญค่ะปู่ถมดินก็เข้านะคะแต่ว่าสาวดำก็ได้ซื้อแต่ไอ เนี่ยค่ะได้ซื้อแต่ไอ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 แปดสี่ที่ท่านบอกงวดก่อนท่านบอกให้ซื้อเก้าสี่สี่เก้าตัวเดียว อ่าล่าง ตรงๆก็เข้าเต็มๆไม่ได้ซื้อค่ะ พองวดนี้ท่านบอกว่าแปดสี่ฟันไม่ต้องกลับ เออสามพันคูณสามพันห้าพันคูณห้าพันก็ว่ากันไปเนี่ยก็ไม่เข้านะคะธรรมดา ไม่มีไม่มีใครที่จะให้เข้าทุกงวดนะคะ อ่ามาเข้าเจ็ดสามสามเจ็ดเนาะอ้าว มาทีนี้ก็มาดูต่อเลยค่ะว่าใครเข้าบ้างปู่ปู่ชัยภูมิค่ะ ปู่ชัยภูมิเข้าที่สามเจ็ดค่ะ ปู่ชัยภูมิเข้าที่สามเจ็ดตรงๆล่างนะคะ มาค่ะปู่เสาล่านะคะ ปู่เสาล่าเข้าที่เจ็ดสามเข้าล่างนะคะ อ่านะคะก็ฝากช่องเย็นจิตพารวยด้วยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเย็นจิตพรทีวีด้วยนะคะ อ่า สูตรสาวดำอันนี้ไม่เข้านะคะคือไม่เข้าก็คือไม่เข้าเนาะ อ่าสูตรสาวดำไม่เข้านะคะ อันนี้ไม่เข้า อ่า สูตรนี้เข้านะคะเจ็ดสามค่ะเข้าล่างนะคะเจ็ดสามนะคะ อ่า สูตรนี้ไม่เข้าค่ะ ไม่เข้านะคะไม่มีเจ็ดและไม่มีสองนะคะอ่าไม่เข้านะคะ อ่าสูตรนี้ค่ะ เข้านะคะ เข้าหกสองตรงๆบนค่ะ อ่ามา อีกสูตรนี้นะคะ เข้าหกสองตรงๆเหมือนกันค่ะอ่านะคะก็มีเข้าหลายท่านหลายสำนักเนาะ อ่า ค่ะ ก็ไม่เข้านะคะก็มีไม่เข้า ก็เข้าเยอะนะคะมีมีไม่เข้าอ่ะ อันนี้อันนี้สูตรที่ที่เข้าของงวดวันที่หนึ่งเนาะอันนี้ เนี่ยอันนี้ไม่เข้านะคะสูตร สูตรสาดำ อ่าอันนี้ไม่เข้า อ่าอันนี้ก็ไม่เข้าเอออันนี้มันของคนละงวดอันนี้มันงวดวันที่หนึ่งอันนี้เข้า อันนี้งวดวันที่หนึ่งเนาะอ่ะก็มีไม่เข้าแบบอันนี้นะคะ จ้ะ นะคะ นอกนั้นก็ เข้าหรือเปล่า ไม่เข้านะคะ สาวดำ ไม่เข้านะคะ ปู่ในป่าช้า ไม่เข้านะคะ ปู่ในป่าช้าไม่เข้า นะคะ หลวงพ่อพรไม่เข้านะคะคือไม่เข้าแล้วก็ไม่เข้าเนาะ แม่ย่าศรีดาจันทร์ไม่เข้านะคะ ปู่เกี้ยงไม่เข้าอาม่า โอ้อาม่าไม่เข้าอาม่า เน้นที่สองห้าไม่เข้า เซียนจ่อยไม่เข้า อาจารย์ประยูนไม่เข้า อาจารย์ อาจารย์สันสนี ไม่เข้า น้องก้าวจอบัวใหญ่ไม่เข้าโอเคจ้ะก็มีเท่านี้นะคะที่ไม่เข้า โอ้ย อ่ะแล้วก็ดูกันเลยนะคะ มาเลยค่ะ สูตรสาวดำเข้าทางนี้นะคะ เข้าหกสองตรงๆสูตรสาวดำเข้าหกสองตรงๆ นะคะ สูตรสาวดำเข้าเจ็ดสามเข้าตัวกลับนะคะ ปู่เสาล่าเข้าเจ็ดสามตัวกลับค่ะ ปู่ชัยภูมิเข้าสามเจ็ด ล่างตรงๆนะคะ ปู่ถมดินเข้าเจ็ดสามตัวกลับล่าง ครับ แม่ล่างปู่อุดมเข้าสองหกนะคะ แม่ย่าบางบทเข้า เจ็ดสามล่างเข้าตัวกลับนะคะ แม่ย่าไพลีเข้าเจ็ดสามล่าง ตัวกลับนะคะ ปู่นาโคเข้า เจ็ดสามล่างตัวกลับเข้าหกสองบน อ่าตรงๆนะคะ ปู่เจ๊ก เข้าสามเจ็ดล่างตรงๆนะคะ พ่อปู่ศรีสุโธเข้าเจ็ดสามตัวกลับค่ะ เข้าสองหก ตัวกลับนะคะเข้าบนนะคะเข้าบนสองหกตัวกลับนะคะมันออกหกหกสองอันนี้สองหกก็ถือว่าเข้านะเข้าตัวกลับเนาะ แม่ย่าเขียวอ่อน เข้า สามเจ็ดล่างตรงๆนะคะแล้วก็เข้าที่หกสองบนตรงๆค่ะแม่ย่าเขียวอ่อนนะคะเห็นไหมคะ แล้วให้ท่านพิจารณาดูนะคะว่า เราชอบไหมเราจะตามไหมถ้าตามไปตามช่องเย็นจิตพารวยนะคะ ฝากช่องเย็นจิตพารวยด้วยนะคะสำหรับ เอฟ ซี ต่อไปจะไม่มีช่องอื่นนะคะก็จะมีช่องเย็นจิตพารวยเท่านั้นนะคะขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจที่ให้ก็รายงานตัวให้ เอฟ ซี ได้ทราบแล้วนะคะต่อไป ท่านไปตามติดตามที่ช่องเย็นจิตพารวยนะคะขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจที่ให้ค่ะ